ทุกคน เพราะมันกำลังเติบโต มันกำลังก้าวแรกเข้าใจนะคะนี่คือก้าวแรกแล้วมีครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหมอดูหมอไพ่ยิปซีที่ครูให้ดูเป็นประจำทุกปีหรือดูวันเดือนปีเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทักเหมือนกันหมดเลยวันนี้ได้เล่าให้ผู้บริหารฟังนะคะว่าทักเหมือนกันหมดเลยทักเหมือนกันหมดเลยว่าปีนี้เป็นปีเริ่มต้นครูขนลุกหนักมาก เพราะมันเป็นเรื่องจริงค่ะ คุณเชื่อไหมว่า5ปีที่ผ่านมา เป็นการ test ของครูเอง เป็นการ test และทำหนึ่งไม่ยิง ad ฟังให้ดี ครูไปเรียนยิง ad มาค่ะทุกคนมีครูบาอาจารย์สอนครูยิง ad 2คนแล้วเรียนเป็นจริงเป็นจังจ่ายเงินเป็นคอร์สอย่างเงี้ยค่ะ เรียนเพื่อรู้เรียนเพื่อให้รู้ว่าฉันเป็นเจ้าของแบรนด์ฉันมีความรู้นะ แต่ครูตั้งปฏิฐานไว้เลยว่าครูจะไม่ขายแบบยิง ad ครูจะไม่ให้มีแอดมินครูจะไม่ให้มีผู้ช่วยครูจะไม่ให้มีที่ปรึกษาครูจะไม่ให้มีใครมาทำการตลาดให้นี่คือสิ่งที่ครูทำจริงๆแล้วครูเขียนไว้เลย5ปีค่ะที่ครูทดสอบ ไม่มีแอดมินไม่จ้างแอดมินไม่จ้างทำภาพไม่จ้างทำคลิปไม่มีทีมงานไม่ใช่ไม่มีทีมงานไม่มีทีมทำ production จ้างเป็นเคสไป แล้วไม่ยิง ad ไม่โปรโมทไม่ลงอะไรทั้งสิ้นแต่ตั้งเป้าว่าทุกคนฉันจะสำเร็จแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทะลุ100 ล้านแต่มันกลายเป็นพันล้านได้ยังไง ทุกคนคะ มันทะลุ100 ล้านตั้งแต่2ปีแรก มันทะลุ100 ล้านตั้งแต่2ปีแรก ครูถึงบอกว่าครูไม่โคตรมั่นใจเลย5ปีที่ครูทำมา แล้วทำไมครูจะไม่มั่นใจจากนี้ไปอีก5ปี แม่งโคตรมั่นใจเลย แล้วสัญญาณมารัวเลยวันนี้เล่าให้พี่ลุงฟังสัญญาณมารัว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 เลย สัญญาณแห่งความสำเร็จ มีรายการทีวีติดต่อครูมาแล้วเอาตัวอย่างรายการทีวีมาให้ดูแล้วนู่นนี่นะโอ้โหทุกคนครูชอบมากครูบอกเลยว่าครูชอบมากครูตัดสินใจเลยวันเดียวเลยนะคะโอเคทั้งที่จริงๆแล้วมันก็คุยกันมานานแล้วแหละแต่มันไม่ได้เห็นอะไรเยอะ ทีนี้2อาทิตย์นี้ครูก็ไปถ่ายนิตยสารค่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนิตยสารนะคะมีหน้าบอสนพเก้าอยู่หน้านิตยสารนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างทุกคนที่ เยอะมากขอปิดไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะทำกันอย่างมืออาชีพเราจะมีทีมงาน production เป็นของเราเองนะคะเป็นทีมใหญ่เป็นทีมเวิร์กเป็นทีมงานเลยนะคะที่จะทำงานให้กับนพเก้าจากนี้เป็นต้นไป บอกแล้วนะ5ปีต่อจากนี้แล้วครูไม่เคยพูดคำไหนแล้วทำไม่ได้นะคะไม่เคยที่จะพูดคำไหนแล้วทำไม่ได้สักครั้ง5ปีนี้จะเป็นการบุกแบบ โซเชียล เต็มรูปค่ะนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะยิง ad เพื่อช่วยลูก ทำ YouTube TikTok เพจ ยิง ad ที่ คิดว่าเป็นไวรัลเพื่อช่วยลูกแล้วการไลฟ์จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ จับตาดูค่ะ เราจะไม่เปลี่ยนในทันทีนะคะทุกคน เพราะเรามีแผน